เมื่อมีเพื่อนบอกว่าอยากได้ตะไคร้หอมนะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาตะไคร้หอมเนาะ คือริมสระเนี่ย คือตะไคร้หอมทั้งหมดเลยนะ อันนี้ปักไว้เพื่อที่จะเอาไปทำสเปรย์ตะไคร้หอม แต่ว่าเพื่อนเราอยากได้ เราจะแบ่งให้เอาไปปลูกนะคะ เพราะว่าตะไคร้หอมเนี่ย เขาช่วยไล่แมลงเนาะ และที่สำคัญได้ยินมาว่าช่วยไล่งูด้วย เออจะจริงไม่จริงก็นะ เอาไปลองปลูกดูก่อน เพราะว่าอย่างที่บ้านสวนเนี่ยพี่แอมก็ยังไม่เคยเจองูนะ เพราะว่าเราปลูกตะไคร้หอมเนี่ย ไว้เต็มเลยค่ะ รอบบ้านเลย เพราะว่าพี่แอมจะต้องใช้งานตะไคร้หอมเนาะ ก็ลองเอาไปปลูกดูก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาตัดตะไคร้หอมไปให้เพื่อนกันค่ะ ได้แล้ว ตะไคร้หอมไล่ยุง อันนี้เอาไปปลูกได้เลย มีรากติดด้วย โอ้ย กว่าจะขุดได้แต่ละอัน เหงื่อท่วมเลยจ้า ขุดยากอยู่เดะเนี่ย